สวัสดีค่ะพี่ VFC ทุกคนพบกับน้องจันนะคะ ก็ตอนนี้จะมาพามาดูตอนนี้อยู่หลังบ้านนะคะ จะพามาดู รอบๆบ้านที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ข้างหลัง อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น ที่เลี้ยงไก่นะคะ ก็มีกลุ่มไก่เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องสีข้าว สีข้าวโพดนะคะ สีข้าวโพดให้หมูค่ะ เลี้ยงหมูที่หนอง เดี๋ยวจะพาไปดูที่หนองนะคะ ตอนนี้ดูที่หลังบ้านก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ที่เลี้ยงไก่น้อย เลี้ยงไก่ข้างในนะคะ เป็นของคุณปู่นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ พัดลมข้าวนะคะ วีข้าวที่เป็นที่เข้า อันที่ไม่ดีออกนะคะ อันนี้เป็นที่อิดน้ำ ที่อิดน้ำค่ะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้ก็ มีนะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำบ่อ ก็เราก็ตอนนี้มีไฟฟ้านะคะ ก็จะดูดน้ำจาก ตรงนู้น แล้วก็มาใส่ตรงนี้แล้วก็ถลอง เสร็จแล้วก็ ไปบนนู้นเลยค่ะ ถังน้ำนู่นค่ะ นี่ ถังน้ำที่ลานดาวเทียมนะคะ แล้วก็จะกรองน้ำอีกครั้งหนึ่ง กรองน้ำอีกครั้งหนึ่งถึงจะได้ใช้นะคะ ก็หลายขั้นตอนอยู่ค่ะ ไม่อย่างนั้นน้ำมันไม่สะอาดนะคะ ก็มีต้นมะนาวอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ข้างหลังบ้านก็ ปลูกหลายอย่างอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นไก่ค่ะ ไก่ เป็นไก่ตัวผู้นะคะ ไก่ต่อ แต่ว่าไม่ไปต่อนะคะ เพราะว่าเลี้ยงไว้อย่างเดียวก็เหมือนไก่ต่อค่ะ เลี้ยงไว้แล้วก็เขาก็มาซื้อ นี่ก็เป็นดอกอัญชันนะคะ ก็ ปลูกไว้นะคะ ดอกเยอะมากเลยค่ะ ก็จะ เด็ดแล้วก็เอาไปตากแดดไว้นะคะ ไว้ใส่น้ำร้อน ใส่น้ำร้อนกินค่ะ แล้วเอาสระผมอะไรก็ได้นะคะ มีต้นมะละกอ อันนี้ผักจาหารค่ะ ผักจาหารนะคะ ต้น หมากตั้นนะคะ หมากตั้นภาษาไทยก็ลืมแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ก็มีเครื่องสีข้าว ไว้สีให้หมู สีข้าวโพดอะไรอย่างนี้ค่ะ รอบๆบ้านตรงนี้ก็จะกว้างหน่อยค่ะ กว้างอยู่นะคะ เพราะว่าอยู่ด้านหลังก็ ยังมีอีกที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ตรงนั้นก็เป็นที่เลี้ยงไก่ ตรงนี้ก็ไก่เยอะมากเลยค่ะ นี่ไก่อะไรก็มีหมดนะคะ ไก่ กลุ่มละ1ตัว ตอนนี้พามาดูข้างในนะคะ ข้างในนี้ก็ไก่เยอะมากค่ะ นี่มีแต่กลุ่มไก่ เมื่อกี้ อยู่ข้างด้านนอกนี่ค่ะ ตรงนั้นก็เป็นที่สีข้าวไก่ก็เต็มเลยค่ะ ตรงนี้ก็ไก่ก็ยังเต็มอีกนะคะ เลี้ยงไก่เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ นี่กลุ่มไก่มีเป็น กี่สิบก็ไม่รู้นะคะ 40-50 น่าจะมี เพราะว่าข้างในข้างนอกก็มีนะคะ อันนี้เป็นต้นชมพู่ค่ะ ชมพู่ตอนนี้ยังไม่ถึง เวลานะคะ ก็ยังไม่มีลูกค่ะ ถ้ามีลูกก็ เยอะมากค่ะ เพราะมันต้นใหญ่แล้วนะคะ ก็เป็นที่เลี้ยงไก่หมดเลยค่ะ ปลูกผักไม่ได้นะคะ ถ้าปลูกก็ไก่ก็ กินหมดเลยค่ะ เพราะว่า ข้างในข้างนอกเลี้ยงไก่หมดเลยค่ะ นี่ก็จะให้อาหารนะคะ ให้อาหารบ้าง ข้าวโพด ข้าวเปลือก ผสมกันนะคะ ถ้าเลี้ยงแต่อาหารก็ไก่ก็จะตัวใหญ่แต่ว่าไม่แข็งแรงนะคะ ก็ ให้อาหารตอนตัว เล็กๆ แล้วก็โตมานิดนึงก็ ประมาณนิดนึงก็ให้แต่ข้าวเปลือกกับข้าวโพดค่ะ ก็จะ ดูแลทุกเช้าเย็นเลยนะคะ ต้องดูแลค่ะเลี้ยงไก่เยอะก็ต้องดูแลทั้งเช้าทั้งเย็น ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนั้นยิ่งกว้างขวางมากเลยค่ะ ก็เป็นที่ของพ่อแม่แฟนนะคะพ่อแม่สามี ก็ที่กว้างมากเลยค่ะเหมาะสำหรับทำคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะไปทำทีละนิดทีละนิดนะคะคลิปละทีละนิด ก็จะพาไปดูสถานที่ก่อนนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าบ้านค่ะ ก็ตรงข้างหน้านี่ก็จะมีร้านขายร้านค้านี่เป็นต้นดอกจาม ดอกจามก็เป็นดอกจำปี นี่เป็นดอก ขยะ นี่ก็เป็นร้านค้านะคะ มีหมู่บ้านกว้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะจะปั่นจักรยานไปค่ะเพราะว่า แดดมันร้อนตอนนี้เป็นตอนกลางวันค่ะ ปั่นจักรยานตัวนี้ไปเลยค่ะ ทางที่เราจะไปค่ะจะไปเส้นทางเล็กๆนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็น ที่ดับเพลิง เขาเพิ่งมาสร้างนะคะเพราะว่า กระเต่ายังไม่มีค่ะบ้านนอกอ่ะบ้านนอกชนบทยังไม่มีนะคะก็เลยเพิ่งมาสร้างได้ปีกว่านี่เองค่ะ แดดร้อน ก็พี่ FC บอกว่าทำไมตาพี่จันกับ ตาน้องอำนวนไม่เหมือนกันนะคะ ตาพี่จันก็ชั้นเดียว ตอนนี้ปั่นจักรยานค่ะ ตาพี่จันชั้นเดียวนะคะตาน้องอำนวนสองชั้นนะคะ ก็ตาพี่จันก็เวลาแดดร้อนมันก็จะตีตีแบบนี้ค่ะ ก็คนจีนเขาบอกว่าเหมือนคนจีนนะคะตาเหมือนคนจีนเลยอย่างเนี้ย ตอนนั้นเขาไม่เชื่อว่าเป็นคนไทยเขินนะคะ ก็จะมี คนทักว่าเป็นคนจีนหรือเปล่าถ้าไป ต่างประเทศอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ก็พาพี่ FC มาดูตอนกลางวันเลยนะคะเพราะวิวมันสวยดีค่ะ ตอนนี้ปั่นจักรยานมา นี่ค่ะทางเข้าเราโอ้ย ถนนยาก ถนนยากนิดนึง นี่ค่ะทางเข้าไปถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูเลยค่ะ ข้างในมันกว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ ถนนมันยากตรงนี้ จับกล้องไม่ค่อยถนัดนะคะ ขอโทษนะคะ ขออภัยแล้วก็ ภาพมันจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นค่ะ ก็ ใช้มือจับอย่างเดียวนะคะ ภาพก็อาจจะสั่น